สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนในส่องของรถพ่วงสายล่องเฮาครับ ทุกคนเด้อ มื้อนี้ ตีหาที่ตี 2ครับ บ้านเขาบ้านไผ่ออกเป็นคนมา ไปจอดกลางทางเลยละ ง่วงง่วงยามมือ ไปใบหนึ่ง <laughs> อันที่ก็เลยไปอยู่พี่มาที เขาจะอัปเดตเกี่ยวนี่ฟัง เดี๋ยวไป ขาลงไม่นอนอยู่ สรุปแล้วเขานอน4 มื้อได้เพื่อนเพื่อนได้4 มื้อ 4 คืนได้4 มื้อ 4 คืนคืนที่ 4น่ะ ทำนี่ละออกมาทำนี่ละกับตี 2จะออกจากกัน ร้านไม่ เสียท่า ผมเคยพอเกีย ตัวยากับวิศวาน ลงของแล้วทางงาน ขันพ่อก็ได้ทำมือสี่มือ เคยอยู่บางทีเคยอยู่ แต่เที่ยวนี้จะได้ยังว่าถาลงของวะโอ้ย พอก็พอละ โอ้ยตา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 ย ที่แรกมันก็กินอยู่แล้วก้อยเนาะมื้อแรกกินก้อยกินต้ม สองมากกินน้ำตกนะว่ากินน้ำตกอยู่ มื้อสามมากินข้าวราดแกง มื้อที่สี่กินต้มมาม่า <laughs> ต้มมาม่าแม่มันเพื่อนมื้อสุดท้าย <laughs> โอ้ ลงให้ตัวขาดเว้ยสองปากเนาะ <laughs> ขนาดเลย ว่างก็ได้จอดยามไม่ก็ได้จอดคอยยงคอยยางไปไกลเพื่อนๆ เขาเลยคือไปกินเพื่อไปให้เพื่อนๆฟังเบิ่งดอกมันเลย มาคอนเทนต์เก่าโพดนะเขาออกจาก น้องใหม่มาเขาก็มาไอ้ใจเรียกอยู่ไอ้กระบิน เขาเรียกบริไทย เกิดอะไรว่าสิอัปเดตไอ้เพื่อนเบิ่งโอ้ใส่มืออยู่ได้นี่เพื่อนบ่ได้น่ะตัดตัวข้างซี่มือ บ่ได้ลงอัดวิดีโอเลยนี่ว่าเสียเริ่มอัดเนี่ย <laughs> เอาเสียวเล็กไปพังโคนเนอะเพื่อนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ไกลเด้อเพื่อนไกลเด้อไกลเด้อ คันสิวัดหลักกิโล ไกลก็น้องค่ายเด้ <laughs> คันไปหนองหานเนี่ยไปซับไปหนองคายไปสว่าง นี่เขาต้องไปหนองหานไปสว่างไปพังโคนอีก ได้ร้อยเด้700 700ได้เด้วัดเดียวนี่จากต้นทางมา700กิโลได้เด้เพื่อน ไก่ก็เล่น ไปเอาอยู่กับบินพุ่นเนาะเอาเล็กก็ได้ ว่าสิพ้นก็เลยต่ำอย่างเดียวต่ำมาค่ะ <laughs> จอดอาบน้ำไปเรื่องเขา เนี่ยถ้าไปเนี่ยก็ว่าก็เขาสิฮอดเนี่ย ตี 2แล้ว ทำไม่ได้อยู่ ปกติไปแต่โอ้คันไปทางกระบินมาเนี่ยตัวเขาสิออกมาฮอด แก้งค่อยนี่ ใช้เวลาครึ่งคืนหมดเลย นี่เขาสัตว์อย่างเดียวเลย3 ชั่วโมงสอดเลย ได้ถึงเขาแล้ว บาดนี้เขาก็สิไป ตัดการไปเติมการน้ำพอง ไปน้ำพองเราก็ต้องเขาอุดรเนี่ย รถการเขาต้องเขาอุดรเนี่ยถ้ารถน้ำมันมันเลี้ยวกุมภาวะ เจ้าแยกขั้นดอนเนี่ยไปกุมภาวะออกหนองหานเลยนะ ว่ารถการเขาต้องเขาไปเติมก๊าซ อุดรก่อน เป็นระยะทางเลยยืดเลยเขาเลยว่าไกลนะ มันต้องแล่นตามปั๊มก๊าซต้องแล่นหาปั๊มก๊าซเขาสิลัดไปตามแกเขาบ่ได้นะ ไปเติมก๊าซอุดร บ้านนั้นก็ยังสิไปพังโคน ลงของพังโคน ที่แน่ๆเขาบ่เอาไม้ลูกค้า เขาบ่เอา บ่ลาบแล้ว ที่มันโตที่มันตกข้างกันนะคือไม่ลูกค้าได้เพื่อนๆ ไม่ ของเขาเองอ่ะรถเขาเองอ่ะรถคันแล่นคือเขาก็แล่นคือกันแล่นใน ของบริษัทเขาก็ได้เขาก็แล่นอยู่ประจำทุกปีละ แต่ว่าเที่ยวนี้เขาไปเอาของลูกค้าไปเขาเลยตัวข้างยาว ถ้าของเขาก็ยังตัวข้างอยู่มือนึงทั้งเทียละหันกับมาหอดเลยลงเลยแล้วแต่จังหวะ ว่างรถเขาเองอ่ะเขาเล่นไม่เขาเนี่ยเขาแล่นเขาไปลงเลยเด้ ของลูกค้า รถลูกค้าจะเข้าออกไปกันเนี่ยยกเลยแม่ ได้ว่าเขาบ่ได้ไปเขาบ่มีคิวเลยเด้เขาบ่ได้ว่าเอามาไปต่อคิวเลยบ่แม่นเด้ที่เขาเอาไปเขาเอาไปจอดไว้นี่ คือเขาไปเก็บ มองโลกมันหน่อย รถมันหลาย ลงมันหน่อยแล้วเขาก็เอาแต่เฉพาะรถที่ใส่ไม้เขามา ลงไป รถเขาต่อคิวกันเองรถลูกค้าบ่มีคิว จุดจอดอยู่หันละ อีก2 มื้ออีก3 มื้อ ไอ เรือจังสิเขา จังสิลงเรือ มันว่างแน่แล้วจังสิให้รถลูกค้าไปลง แม่นอีหลีเพื่อน พื้นที่3มือที่3ลงเรือ เบิดมือแล้วก็มาเบิดขึ้น มือที่4เขาจังได้ออกไปลง จังว่าง ตัวลูกค้าก็จังได้ต่อท้ายเขาไปลง ที่คากัน ที่อยากว่าออกไปลงเนี่ยว่างอยู่ก็ยิงมันออกไปลงเนี่ยมันสิคากัน ไปในเฮาก็ถาม ก็จังไหนมาจังไหนอยากใส่อารมณ์ใส่เฮาดิ ใส่อารมณ์ใส่เฮาอยู่ มันวุ่นวายนะหลายนะ บ่ถือใส่อารมณ์ใส่เฮาบ่ถือเฮาเป็นผู้ใส่อารมณ์ จังแมน เฮาไปตัวข้างสี่มือหมู่เจ้าไปตัวข้างหยังหมู่เจ้านอนอยู่บ้านเวลาหมู่เจ้าไปทำงานบ่ถือเอาไปมาต้องใส่อารมณ์ใส่เฮา มันบ่ถูกต้องบ่ถูกต้องเขาบ่ไปอันนี้เขาบ่ไปว่าได้ก็ตามบ่ไปเขาจะไปเล่นน้ำอื่น อีก2 ชั่วโมงก็น่าสิฮอดอยู่ดอกเพื่อน2 ชั่วโมงก็น่าสิฮอดน้ำพองอยู่ดอกฮอดทำการน้ำพองก็ตี 4ไป ตี 4เติมก๊าซตี 4ตี 5 6 โมงแจ้ง ฮอดอุดรแจ้ง พอไปเนี่ยเติมก๊าซกาออกอุดร เอาพอควรไป3 โมงเช้าเบิ่งเขาสิฮอดบ่3 โมงเช้า <laughs> มันควรเท่าบ่ เฮาว่าก็สิไทยลงจองเฮาเจเดียวแล้วเพื่อนเดี๋ยว แล้วมันไปเรื่อยครับ มาครับขึ้นแล้วเอ้าลืมข้อยางตัวไหนเพื่อนเดี๋ยวข้อยางก่อน รถ ทุกวันนี่ มันหัวเราบ่เพื่อน อยากอ่อนนี่ นี่อันนี้แข็งก่อน โอ้เขาจะได้เติมลมนี่ แข็งหมดละ แม่งอ่ะ อยากหัวด้วยนี่ คือว่าจอดอ่ะ รถไอ้กระบะของหันอ่ะ มีหยับขึ้นนี่ เราแจ้งเขาจ้างสิเติมลมที่แรกไปเรื่อยกันเพื่อนๆ ถ้าเขาเติมเดี๋ยวนี้มันไม่มีผู้เติมให้ดอกมันเนี่ย เติมลม เพื่อนๆได้ตื่นมาเติมให้ดอก <laughs> ผมอยู่ห้องก็มีปัญหาอยู่เด้เพื่อน พอคลายในบันไดเด้ พอคลายซุ้มประกอบบันไดเด้ ลูกหมากเขาแตก ตัวนี้วะ ลูกหมากตัวนี้แตก แต่ลูกเครื่องโซ่ ก็เป็นยัง รถเอาครับหอดสงกรานต์แล้วจัก2-3เที่ยวแล้วเพื่อนๆเขาก็สิจอดแล้ว เงาแล้วจัก2-3เที่ยวเขาก็สิจอดแล้วเพื่อน สงกรานต์ ก็สิพอดี สิพาหลานไปเกณฑ์ทหารพร้อม เกณฑ์ทหารอยู่ อำเภอเมืองอุดรนี่วันที่9เพื่อน จากกัน ทางอื่นอาจจะบ่คือกันเพราะว่ากันสิ แต่ละหม่องก็บ่คือกันเนาะละหม่องก็วันที่1ที่2ไปที่4ที่5ก็มีแต่ว่า ทางอุดรเนี่ยเขตบ้านเฮาอยู่นี่อยู่ในตลาดนี่อยู่ในเมืองนี่ วันที่9ครับ เพราะก็สิล่าแล้ววันที่7ที่8ไปพุ่นละ เดี๋ยว ไปแบบแม่เพื่อนเพื่อนสิแม่ในปิกอัพคันมาหันบ่ โอ้ยเฮายางไปข้อยางพอดีแล่นมาอยู่ซื้อเฮาแหม ยางหัวปิ้วโอ้ปัญหาเสียหลักปัญหาอย่างหนาหัวบ่ฟงที่เฮาสิโอ้เสียวจังว่า คิดเสียวอยู่หั่นแหละมาฮอดซื้อพอดีแม่จังได๋จัง อย่างยิ่งเป็นอย่างระเบิดอย่างยิ่งออกเลยแหมเพื่อนก็ยินตัวหั่นเนี่ยว่าแล้ว ยิงก็ยังบ่จอดอยู่มันยังแล่นเสืออยู่แหมอันตรายยังแล่นเป็นร้อยอยู่แหมนี่ฮะนี่แม่นดีอะ อย่างยิ่งปิ้วแต่เบรกก็ดิเห็นจอดแล้วดิจังได๋จะบ่อันนั้นดีบ่แม่นอย่างหน้าเป็นอย่างหลังประคองได้จอดพอดี เอาก็ว่าเอาคือบ่จอดก็ว่าอยู่เด้บ่หั่น <laughs> เห็นบ่ โอ้ยเจียวๆกันแม่นเลย อย่างยิ่งอย่างหน้าโอ้ยจะได้แท้ๆเสียว ซื้อเฮาพอดีเนาะ เสียหลักรถแล้วก็อย่างหน้า ไอ้ยังมาหลายคนอยู่เราไปรุ่น หาหกคนไปแล้วมั้งหั่น ไปกันเอาตากอะไรมาใส่เอา ถึงขอนแก่นแล้วครับเพื่อนๆ ขอนแก่นแล้ว ในเมืองขอนแก่นเขาแล่นผ่านเมืองมาบางหัน จอดอยู่ตรงข่าวครับโอ้ รถ บริษัทเฮาซ่อมนี่แหละ โอ้ขอนแก่นเชียงกงนี่แหละ เบรกว่าหันเนี่ย กินเบรกออกกันไป กำลังสิส่งเนาะรถฟ้ากันจอดติดไฟแดง เบรกยังแย่ยังหยันเลยวะ ว่าสิเปลี่ยนให้ลูกพี่ครับไปดิ อีก30 กิโลฮอดน้ำพองครับ ปั๊มกาก็อยู่ประมาณอีกประมาณ23 กิโลฮอดปั๊มกาด เบิ่งให้ลูกพี่ครับไปก่อน จังไรละแต่จะตื่นเลยละก็จะสิครับว่าครับอีก แห่แห้งไปน้ำพอง เงียบวะเพื่อนๆ <laughs> จำขึ้นจำเป็นเบิ่งบ่ได้เลยเนี่ย รถตู้เป็นหลายให้ ขยายทาง ขยายแล้วขยายอีก เป็น10 เลนเลยนี่ ที่4 เลนเอาพ่อแลน พี่กำลังสิ มาสมุนไพร ตื่นมายังตื่นมายัง
ตื่นมาเปลี่ยนกะ
เขากะเปลี่ยนลูกพี่เขากะให้ <laughs> ตี 3กว่า ว่าสิจอดแต่อยู่พุ่นละไก่พุ่นเว้ยล่ะ จอดทีนึงก็ได้ว่าสินอนเอาได้อยู่บ้านไผก็ได้ก่อนเขาบ้านไผน่ะ <laughs> เห็นอันนี้ดีมาเว้าหน้าเว้าหลังมันซื่นซ้ำ มาต่อลูกพี่มาละตื่นแล้วละ ตี 3ตี 4 2 ชั่วโมงก็แข่งแล้วล่ะ บางไสยังบอกล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวตัวต้มกาแฟตัว จะฟังเพลงจีนเด้อ ไฟไหม เกียร์ก็นั่นเด้อจะได้เฮ็ดเกียร์ไม่พร้อมได้เลยนี่ เกียร์เขายากตะปิงมันได้รุดบ่
บ่คือ หยาบกับบ่
เด้เขาอูอยู่ ว่าเอาจาก2-3เที่ยวบุญอยู่ <laughs> เสียรถเพชรลูกหมากนำ เบิ่งรถสะดุดพร้อม ไหววะ ยังจอดยาวทีเดียว เฮ็ดหลายอย่างอยู่ ออกออกนี่แหละ
เนี่ยครับ
บ่มีไล่ยังไงตัวนี้ เมื่อตาว่าขึ้นพอเห็นไล่ใส่คอกลางนี่แบบนี้ลักษณะนี้ บ่มีไล่แดงไล่ขาวยังได้ตัวนี้ มันแจนเงียบดีบ่บัดนี้ ยามไปดูพี่เอาว่าจะไปบ่ เอาไหมเอาวะ เดี๋ยว เติมอีกสองเที่ย เติมน้ำห้องแล้วก็ไปเติมอุดรเพื่อน แล้วก็ยาวเลย โรน ไวแล้วบ่ไวบ่ดีดเด้
ไป
ไปครับไป เรื่อยๆกับรถพ่วงสายล่องครับ จากเตแลนนอนไล่มือแล้วตกข้าง <laughs> อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ ตื่นแล้วตื่นแล้ว แจ้งแล้ว อยู่ไสแล้วลูกพี่
ก็น้องหา
กำลังสิเข้าอำเภอหนองหานจังหวัดอุดร ตะเวนแย่ตาเขาหัน เตือน หนองหานแล้วหนองหานแล้ว หนองหานแล้วก็สว่างสว่างแล้วพังโคน กาแฟดำเช่นเคย กาแฟแล้วครับ เพื่อน ดู ผม หอม อย่างพัน น้ำ ยังล้างปากกันมาแปรงฟันไหม1,500 กิโลเหรอเพื่อนๆบ้านหอดอยู่ เดี๋ยวนี้ อันนี้ว่าซ้ำกว่า1,700เด้อ นะเพื่อนเห็นกัน แซ่บ ผม ไม่ใช่หรอกมันขม มันมากมันบ่แซ่บ เปลี่ยนกาพร้อม สาวเดียวนี่ไปเนี่ย สาวเดียว ถึงพังโคนแล้วครับเพื่อนๆ เห็นป้ายคือวันแล้ว พังโคนเดี๋ยวนี้กี่ขาแล้วที่3 โมง <laughs> ตามเวลาตามเวลา <laughs> ตามเวลาได้นี่คิดไปถ้าออกกูด่ะ ถ้าออกลูกเล็กมากต้องเขา3 โมงไอ้ประทัด อันมานอน อันนอนป่านนี้พระนอนหรือว่า ไล่ไปกันมานอนนะแก่นกันประมาณ3 โมงเกียร์ขาดเพียงเกินได้ดิเป๊ะเลยวะ เห็นแล้วเห็นป้ายแล้ว ถึงสักทีบางวันสิว่ามีเหล็กรถเหล็กก็ ฮ้อน40 องศาวันนี้อยู่พังโคน ยากรอากาศบอกแล้ว อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ไปยังไง
ข้าวกับข้าว ซ้ายว่าง ไปจอดตรงนู้นเลย
เจ้าบอกว่า จอด
หวังลูกเขา
มาจอดอันลูกหวังลูกเขาจ้าเขาสองไหน
จอด
จอดเราหนีไม่ไหวเลย
แอบซ้ายมาเลย
ไปแล้ว หันแล้วหันแล้วสมบัติ สมบัติพันโทษ
ไปเมียนตัว ก็มากินข้าว
1,662 1,662 กิโลไหมเพื่อนๆกลับไปโอ้1,700 1,800 1,800หมดเลยนี่ เลขไม่เฮา เจ้านี่ คักแต่ว่า เอาสตรอเบอรี่ไม่กินสัก ลูกเนี่ย มาหอดแล้วกันหิวเขาเพื่อน มาครับกันครับนี่ไก่
ไก่ย่าง
ย่างพังโคน ครับส้มตำ เบิ้งข้าวเหนียว30 บาท นี่กินให้เป็นนุ่มขึ้นมื้อนี้ให้บุให้หลายอุบาท <laughs> มันเป็นหวดนึงมันที่เขา30 บาทแม่ ที่ได้กินเลี้ย โอ้ยมามาลูกมากินข้าวน้ำกันในเขามาแลกว่านนี่ละ มาห้องไก่ย่างก็สุดยอดแล้วเว้ย ซื้อได้ดังเลยไก่ย่างบางคน ครับดู
แซ่บๆน้ำกันจ้า แล้วก็สินอน หาเขาเจ้าโทรมาตาม
เราอย่างเงี้ยเราโทรมาเอิญมาท่าน ลูกค้าเบิร์ดพุ่นละ ตั้งแต่เรื่องเข้าออกไป มันก็เป็นลูกค้าก็ได้ อย่างว่าว่างๆกันละ เฝ้าถอยเฝ้าเสียบเข้าไปเลยไป ครับ ไก่ย่างสุกดีอยู่ใครอยู่ ที่ลงของขับรถมาไปกินเมื่อคืน ไปลงของเก็บของไปข้างหน้ากินอีก
ไปตั้งลำไหม ไปตั้งลำไหม ดังดีแท้ ปอก ปอก เริ่ม เคลื่อนเลยเคลื่อนเลย
มาเก็บ ไอ้ข้างในมันฮ้อนข้างนอกมันฮ้อน
สายลมหัว
โรงเรียนอยู่กัวบอนพังโคนเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ว่าเขาได้รับงานอยู่จักสิไปไสแต่ว่าเขาก็ต้องไป ตั้งการอุดรก่อนครับจากนี้ไป100 กิโล ผมจะไปกันตัดการก่อนตัดรอบก่อนนะ เบิ่งเสียงบุญอยู่ สะดุด แล้วละ ล้มหัว เขาสิได้เฮ็ด ไปการที่เอายางล้อรถไว้มื้อเช้านี่แล้วก็น็อตล้อขาด ตัวนึง สองตัวกับตัวแม่ใช่ไหมน็อตล้อ แล้วก็ ยาง ขอบยาง แตกแม่นเพื่อน แตกขอบแก้มนี่ไหม ติดที่กับประทานนี่ไหมแตกแหงได้ไหม รอวันระเบิด กับลูกหมาก แตก แนวสิได้เฮ็ดของบุญโญ นี่แหละครับ ไปอุดรกัน ทำการครับ คลิปนี้ลากันเนาะครับเนาะเดี๋ยวจะว่ากันไม่คลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ